นามสก,การครับผมอีกรอบนึงครับราอาจารย <laughs> ์ครับไม่เจียวยังกดหน,น,น้าบ้านเนาะโอ้ยอยากจมนี่ครับจมเม็ดยังอีอยากจุ่มเอี้ีพนจู่หัวนี่กระบอกกระบอกแล้วเราจะไปอันนั้นวันแม่แขกป้อมฟัน,<อ>นฟันกัร<อ>ะบอกไปเกะไกลเกะยังมาใกะไก,ก,ก่อยู่นี่ละ<ช>่ะแต่เนี้ยมัก็บอกเอาไปเกะไก่ผม หายชุนหนหดห,ชนหนึ่งออกเก้าเปีไปทั้งส่วนตัวอย่ามาเห็ียดเพ่อเสียดายอืมหายชหนึ่งออกถึงสองทั้งหมดนี่ครับเป็นอันนั้นกับแม่อันนั้น,น,นตนนัวเนาะก่อนออกพรรษาสิบห้าวันปูจังจะมาแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันมาแต่ว่าแต่ว่าพระอาจารย์ก็ฝันอยู่แต่ว่าจักสิแมีนบ่แมนจักสิแมีนบ่แมงอยูบ่ฮู้จักอันนี่ยนะ ามไปแค่ก็คุ้มฟันก็ยังบอกหลายเที่้วเนาะไม่รับผ้าจ่ายเพราะว่ารับประก,กันรักเที่ยวเนาะจังหวัดเที่จังหวัิได้จังๆฝากตอนเอฟซีรับปวดสันนิษฐานปูกับคือบอผดบอผายนนเนะออาะปูก็ได้เดี๋ยวปูไปยุ่เนาะ บบบนี้ฝันว่าจังไนครับอาจารย์คือกระวานับหอหองยีสิเนาะคือบรว่า,าจากจิตสามเมื่นเนาะของโลกถ่ายเลยยี่สิบเหมือนก่นฝันาคตมากันตตปุ่ยใุ่ใัยกับผู้ยิง่งมามาดีมาหาตายไร ใา่กับคุณยิงเนีหลวด,ดไม่เด็กน้อยบ่มียังบพมีูเถ่ามนจะนุ่มประมาณอายุบ่เกินสี่สิบหางมีประมา,ากเกนเ<ฆ>นี่ะแต่ละคนอายุสคัญสัญสคัญหรือววามกันในไรเรียก,กันนี่ยมีแต่คนนุม่มบ่เกินสี่สิบหางมมเกินสี่สิบหาอ๋อผู้ใหญ่ผู้นุ่ม,นมผู้ใหญ่ครับมาว่ามาทาอาจารย์จัดงานยังณส หมันมักจะยังคงหงุดหงิดถอว่าส่นตัวอาจารย์สิจัจงานอย่างก็จะไปบอกอย่างมากอย่างยู่ว่าส่นตัวเขากับบุญกฐินนั่นนี่ครับที่คุยกับพ่อไปออกคุยกับแพทยบ้านไงเข้าใจอยู่เขาที่หงุดหงิดไม่ถามได้รอย่างนั่นบ่ครับมาเนี่ยมิจฉาพิจารณ์พวกนี้แบบมิจฉามากรือมาถามมาถามกันมากหรืออะไรครับบ่เกินนี่อายุบ่เกินนี่หรอก คือจำหนึ่เอาจะกระเด้ภาคกันขึ้นมาพี่มาครับขึ้นมาแล้วมาค้ากินน้ำกินนั่งเขาจังานั้นจีบไฟไซต์ต่อเราสอดบ่ไปไซต์เรจ้าเราสอดเไปไซตขึ้นมากินน้ำกินนั่งบ่จ้าเขาสอดนั่งอยู่นี่ละเขาสอดภาคกันนั่งทั้งใต่ทีนั่งปรับเพียบทั้งใต่หมดครับเขาจายกันนั่งเพิ่มเงี้ยละเพื่นมากินน้ำกินนั่งกบ่บ่กินบ่เอาย่านเดียวเทขึ้นมา พรกกันนั่งยุสงสันต์วมดก็สนครับจ้ากสนพักการอนมากก็บ้านอะไรบ้างเพกันว่าคนโดนเติมน่ะบาคนคุยกันแต่ว่าที่เราถามมานจะเหตมืออะไรมือแดงสีแหละก็เลยบอกเพราะเจะมีมืออยู่ก็สนกครับบานนี้ก็ได้ว่าแล้วไล้ใกล้มือสิมาถามไม่ได้จ้าวใกล้ใกล้มือสิมาถามไม ว่าจะได้มือไหนเพราะว่าปะาะวติมว่าเท็มือไหนะไนะปฏิจ<ช>จ ա งานนี่ไงกาบปฏิจจงงานเพราะว่าาวาประจน์ท่านไี้มีกำหนดเหมอนนะฉันี้จะวาดนี่ข่วมอันนั้นนะอระจันท์จำที่สิบเอ็ดก็เจบที่สิบเอ็ดบุญกระถิ่นสิบสามขี้นะนี้ที่คุยคับอ่าเทายบานเรียบร้อยแล้วบอกาจว่าคุยกับเทยบานหลแต่จ้าวาดทั้ง,งนยามทั้งกัน กลาดอำน,นาจเพื่อนกับเจฮิตมาจินะโอเพื่อนเจิตกับินม่าน่ะมาสมทบอืมเป็นอย่างใดเันที่สิบเอ็ดนะครับก็ได้บอกอันนั้นบอกเขาไปนะว่าก็ากจะเอาเดี๋ยวเอาทัเอาต่เอาตามเพื่อนก็ได้ัวทงไก่เขากับบริบาลยังตัว่าทหนอครับนี่คือคุยกับไทยบาลนะครับแต่ว่าที่คุยกับผู้ยิ่งผู้ที่มาหลายๆในฝันก็ให้บอกเขาว่ามือไหนอืมอันนี<ล>้ครับผม บานนี้เขาก็บ,บอกกันโดนเติมนะประมาณประมาณซีินนั่นที่นี่นะครับเรา,เาก็เลยลากกลับครับตัวนึงกับโยกเบิ้งนี่มันนั่นจึงเวลาเราจายโดนกลับมาไม่ออกกับสานครับมันเขากลากลับกับซั่นนั่นนะเอาเอาอย่างคือเสีบเบิ้แล้วครับ เจฝันยังอีกขนาดมึงก so. ็ฝันมาสั้นนี่เนาะเขากลับเราเสียอยู่ในสองยี่ผู้เดียวสมบูรณฝันยี่ผู้เดียวสมบูรณาเขาไม่ทันได้บอกไว่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์เขาบอกอะไรเขาบอกไปแล้วหนึ่บอกผู้ที่มากนะครับเมื่อกี้พระอาจารย์บอกนี่ครับพระอาจารย์บอกก็เขาบอกกันเดียวได้ไมได้เราเพราะฉนั้นไม่เนเขาก็บอกไปแล้วในบางหนึ่งครันโอ้สี่สิบห้านาทีแล้วเออเขากลับไปแล้วเขาเขาตัวกลับตัว เอาคือชีเลแทนกนเห่ครับประจยา,ยานซีผ่านหน้าที่วปเนี่ยเนี่ยว่างได้สินะโอ้ยก็ม่ชอบตีมรถือเลวยครับผู้ยญิงกับผู้ชายนี่แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นะอารยาเขียนมาอยู่นี่มีสามตัวน้ำ สามตัวเยังนล้วเมื่อกี้นี่นี่สามตัวจริงๆเลยมาตั้สายสังขารอันสามตัวครับว่าก็ดีตาดีแท้โอ้พระอาจารย์ตอนที่พระอาจารย์เข้าไปข้างในอ่ะผมเห็นกระดาษว่างอยู่นี่ผมก็เลยจับผิดเบืองแหมโอ้ยพวกมันจะเขียนสุขเวรพวกเรามันเขียนไปบุญหุจังหรอกแม่นบ่ครับอืมซีหาเนี่ยเห็นอยู่แต่ว่ามันมีสามตัวนะมันคืออีกอย่างสิครับพระอาจารย์อืะอันสามตัวนั้นคืออีหยังครับ คือยังคือใครในตะกานั่นใครในตะกา้าอเอาพ่อจยนเราต้อนไมครับใครตะกล้ามันกับแมนตัวไหนถึงพัฒนาใครในตะก้า <N> <N> ไข่ในตะการอันนี้ก็ฝันนี่บ้างครับพอาจารย์อ๋อการเดียวกันธนาแนเมื่อกี้พระอาจารย์ที่พันเอาสุฟังสนะเราไม่ครับพระอาจารย์ครับเดียวนี่ยเราก็เรียกแทโอ้ยฝันแล้วก็เอาสุฟังให้จบแน่ครับใครไมไใจโอ้เขาใครมาให้น้ามันนะอ๋อมาแก๊าสิบสองง่ายน่ะนักการหรือเขียนไว้น่นนะ่าโอ้ยเกลือนสมัยผมโบ๋เหลียวเห็นตัวเลขตอนนี้นี่ ก็ทั้นนีกับสินีตาเวลาเนี่ยนะครับพระอาจารย์ม,มากในหลายคนเอา,เาไข่ใส่ตะกร้ามานไหมน้โอ้แต่วาจังสั่นนะครับแสดงว่าพระอาจารย์ว่าท่านอยากเล่าเนี่ยนตะ่คนมีโชคบ่เดียวสิงสมอนอ้ายเห็นตัวเลข072เน<อ>ี่สิงตาน้อยกัคเพราะสิงตาน้อยเห็นตัวเลขเราคุ้มสอนี่บ่ได้แท้ๆเอาไข่มาด้วย72ไข่มาแล้วดิครับแต่ว่าบ่ได้ขึ้นมาตั้งเทิ่นคุบอกครับพระอาจารย์ บบเ้็นหมาขึ้นมาให้ผู้นึงขนะาดขึ้นมาสบายผู้เดียว<อ>จะบอกถึงขึ้นมาเลยก็บอกขึ้นมาครับเอาขึ้นมาน่ะแม่จิมีผู้หญิงผู้นึงผู้ชายผูน้นึงขึ้มานก,กันไม่จิมากคู่กันตลอดจนนริงๆนะอเอาไข่มาตะกร้าหนึ่งมีเจ็ดสิบสองฟอง เขาว่าวย่างเป็นพิเศษนะครับอาจารย์เนาะเขาจะกลับขึ้นใหม่อยู่อ๋อจะกลับมาอีกอยู่อืมศูนย์เจ็ดสองอบาทนี่เอา้าล่องมึงครับผมในที่สุดก็คุ้มเอาจนได้ครับความฝัน <laughs> พระาจาร่าทุก่านอยากเล่าความรานละเอียดบ่ได้ครับเห็นตัวเลขแล้วเมื่อกี้นี่เห็นกระดาษว่างอยู่ก็เลยมาพิกเบิ้งครับนั้นเป็นเลขเล่าเอาผมก็พิกเบิ้งทั้งสองหน้านราะพิขึ้นหน้านึงเอาเป็นยังคือสิบหกตุล่าสันดอกอเห็นอันนี้แหละครับอยู่เมื่อกี้พระาจารย์เล่าตอนแรกเล่าต่ว่าสี่สิบห้านาทีเขาสิกับแล้วก็เลยว่าเอาพระาจารย์แล้วไอ้สามโถนมาจังไหนสุดท้าย พระอาจารย์ก็ย่อมบอกครับเขาเอาไข่ใส่ตะก้ามาน้ำเจ็ดสิบสองฟองมาถวายแห้งมีสีบอกเขาได้บอกอะไรวะไรบอกอะไรก็ไรน้อยนโม้ไหลพระอาจารย์ครับมันคือมันคืออย่างคือืีกใจนี่ครับแกงอีกนี่เดียวครับพระอาจารย์ อ๋อโอ้ฮ่าฮ่าาฮ่าฮ่าฮ่่กัครับว่ารุ่นนี้นีว่ารุ่นนี้หนีหกศูนย์หนึ่งผมบอกตามตรงนี้ครับอาจารย์มาจับเลยครับผมไปจับจออมสินสินเราเบิ้์นด้วยกันมั้นึ่งอมสินออกสองแปดแปดกับศูนย์เก่าครับหกศูนย์หนึ่งผมมามากนะม แต่ว่าจับตาสิผ่าครับที่ไรเราตัดีไว้อุมโมที่ผ่านมากครับผมผงมากสุงมันมีอยู่แล้วนะแต่ว่าก็นัดนคุณมึกเขาเป็นสมบันิ้นอนไป็นสบัมากกว่านารอครับมันพร้อมเหล็ก,กจุลิมันออกงอ่ายเหล็กจุนหนึ่งหนึ่งชุนลนะครับเมื่ะไหร่ไหอีกครับวันนี้ใครมาอีกแล้วนะครับคิดว่า 0อัดปีกายนี่นอพาานอะอาจาย์ว่าสูตรมันเดินเดินเงาเลยไหมนะครับลองดึงู72ฟอง2ก็สองมาลักดว้วย2หมวดติดแล้วมา,วาเดี๋ยววาเด้อเสียออก702เดี๋ยวจะ่มลแล้วนะ อุ้บอกเล่วิ่งร้อมตันเป็นยันไงแขนกดวิ่งศูน์หมครับพะอาจารย์วิ่งสองวิ่งสองอพระอาจารย์บอกเป็นตามันใจซองเลยครับไม่อยว่าตีอตอกตำแจนแนงตรง,งนี้หรือเห็น่มีสองนะมึงเนี่โอ้ยสิแต่คนมีส่วนตบสักอีกเด้อบาทเนี่มึงโู้คือ อาจารย์ขับความฝันพอาจารย์ว่าตงกับพนมิสูเอา้าแต่ว่ากะสีบมมักหลายครับพุ่นนี้เพราะว่ากาได้บอกกับเอซี่อยู่ว่าทะเลตัวไหนพุ่นสูงมากไปหลายมันมักจะบกมาเด้อห mm hmm. วดตรงนึงผมก็บอกอยู่บอกเอซี่ว่าผมมักสามศูนย์หาหาสามศูนย์ถ่าแต่ว่าถ้ามักหลายมันมักจะบ่มาเพราะฉะนั้นระวังดีๆถ้ามักนั่งก็จงค่อยจับไว้ถ้า เป็นคือจังเคยเป็นนั่นกะมาต้องจับเพราะว่ามักแห้งๆมันมักเก็บอออกครับผมที่คนมูโชมมาของเราตาพ่อตุ้งเนะนื่อนส่นน่ะธรรมดาไปตัวครับอ๋โอเคครับผมอาจารย์ครับเพื่อว่าอาจารย์จะไปใช้พู่มพมมเมื่อไรก่ครับใช้พูดว่าศุไปมือบ่มืออ่นกับมือฮื่งนี่นนะไม่พรุ่งนี้ก็มเมรืนนี้อืมเอาสุขภาพพ่พอไปได้แร้วไปล่าไปได้แรืวเล่ะ แข้งแรกแล้วครับจะไปเอาของดีนะท่านเพิ่นผู้เพิ่นอยู่ทั้งใจพุ่มส่งมาให้เบิงของดีนะครับกําลังขึ้นเพิ่นโทรมาบอกครับพร้อมจุดนี้ครับแข่งใคที่แรกก็จะออกไปว่าจะออกค่อนสายหรือจะไปนะเพราะเรื่องนี้ยังครัาประจันที่เล็กไรหรือยังไงครับน้อนั่นนีกันแหละ เดจักรยาบ่อเอ็นนี้ก่อนเนาะเอาผู้หรังคราปาจนเดี๋ยวชิ้าหให้บอกไดยครับเอ็นแหนบัวนั่นมันเป็นนั่นนอนังก่อนเคยเห็ก่อนบ่แม่เคยเห็นคนมีโชคยู่นเลการผมกระจำซื้อมาได้ให้กันก็ตรงนี้มันง่ามนะครับนี่แล้วเห็พวกลูก เราว่ามันนั่นนี่เจนส่งมอตัวคนนีมเกี่ยวดีเปยังก็เหรอจำอะไรเหรอขี้เล็กไหลเอ้ยว่าแม่นี้เล็ผม็ะนี่ออกขึ้นกันครับเอางูเป็นยังครับอาจารย์ครับเพราะว่าตอนนี้องกาศชิานทีแล้ว เห็นแล้วเรอครับอ๋อนี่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 ครับเป็นหินธรรมชาติเป็นหินธรรมชาตินะครับว่ามันแหล่จะกระจเล็กไหลจะกระจันเหรอครับเคยเคยก่อนฟ้องอยู่เนาะคี่เบลไปกันว่านั้นนะเอามาเห็นว่าถูกบางคน นะครับอาจารย์จะไปเอาันพิษกันนั่นพวกอันแมลงสัตว์ร้ายแมลงพืชไม่พิษนะครับโชคความไ่นก็ต้อโชคลาบต้องท้าอาจารย์ถึงจะพิทุ่มครับใครว่าแค้่ขาดปลอดภัยอืมแล้วก็โชคลาบเดี๋ยวว่าจะได้ไปแล้วว่าจะได้ไปเอาวันจ้าคุะครับผมอาจารย์เอามากพื่อผมนล้ไม่ได้หน่อยเลยเพราะน่าจะปวดหัวไปว่าได้ครับตอนนี้ไปใช้ได้ครับต้อง ไปไหนไม่ได้เลยช่วงนี้ครับผมในหลาย,ลายอย่าบ้าครับเหตุผลคนในหลายอย่างเอ้าพ่อจันครับบันนี้ก็ะชิ่งรบกวนพ่อจันชั้นนี้ครับชั้นนี้นะครับผมที่ว่าเพื่อนนะขอบคุณนายจ่าหลายครับผม